สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ pt_I love you ครับผม มาผมตั้งชื่อนี้นะ มาวันนี้ผมจะรีวิวฟรีวิวที่เพิ่งมาฟรีนะป้าง ผมจะสอน combo ให้ทุกคนชนะถ้าสี่ให้ทุกคนชนะสามก่อนแล้วค่อยถ้าสอนแล้วก็เติมด้วยท่า แบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดมันกระเด็นไปคุณก็อย่าเสียใจนะครับเพราะว่ามันมีหลายผมก็เคย ให้คุณต่อยไปหลายๆรอบ แล้วก็ปึ๊บป้างแค่นั้น แล้วก็หัวเราะเยาะป้างบัง โดนขึ้นไปแล้วก็ป้าง easy noob easy ผมก็จะท่านี้ตอนที่มัน finish เท่าไหร่นะ มันกระจอกเอาจะบอก เฮ้ย ไอแช่แข็งไม่อยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณอยาก combo แบบนี้ก็ทำได้นะคะให้ทุกคนใช้ท่าสี่แล้ว ท่าสามแล้วมันจะแล้วก็ยินดีด้วยไปหนึ่งตึ๊บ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  ก็ต่อยอุ้ยกระเด็น ตึ๊บ ก็ต่อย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  แล้วก็ต่อยต่อยต่อยแล้วก็กระโดดตุ่มแล้วก็ ลงพื้นไปเลยแล้วก็แทก เสียงโอป้าแอนอาจุมาเข้าไปเลยอะ ใช้ท่าหนึ่งก็ได้แล้ว กดพีท่า คุณอยากเห็นท่านี้ไหมปึ๊บปึ๊บ เตะเลย ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เขาไม่มีอาการไม่มีผลอะไรเลยนะคะทุกคนเขามีเพื่อนใน ตี 3 ตี 4 อะก็คือเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าเกิดคุณคิวเท่าผมแสดงว่าคุณเป็นเก่งนะคิว3 2 1ผมจะเปิดคิวให้ดู114แล้วผมฆ่าดัมมี่ไปด้วย อะไรอะ คิวไป2แล้ว ต่อยรัวๆปัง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  ต่อยทีละ43มันแรงมากเลยนะ ปึ๊บ ทีละ3เลยอะ เดี๋ยวจะลงท่า finish ท้ายคลิปนะ มาผมจะเปิดท่าให้ดูนะ เอาจริง แบบร่างโกโจ อุ๊ยค้างเลย อุ๊ยอุ๊ยแหลกค่ะแหลกจนค้างเลยทุกคน เออคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน หมดเลย บ๊ายบาย